สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อมนะคะมีชุดสื่อกิจกรรม On Hand ค่ะ หน่วยนานาสัตว์โลกกิจกรรมสร้างสรรค์ชื่อว่าสิงโตเจ้าป่านะคะ นี่เลยคือชุดกิจกรรมของครูอ้อมที่ครูอ้อมเตรียมมาให้เด็กๆนะ ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ในชุดกิจกรรมชุดนี้นะคะ มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างค่ะ สิ่งแรกที่ครูอ้อมเตรียมให้เด็กๆนะคะ ก็คือนี่เลยใบงานนะคะ ใบงานรูปร่างหน้าตารูปอะไรคะรูปสิงโตค่ะ อ่ะต่อมานี่เลยที่ครูอ้อมเตรียมให้นะคะ ในชุดนี้ก็จะเป็นขนสิงโต ขนสิงโตสีส้มนะคะอ่ะต่อมา นี่เลยขาดไม่ได้ครูอ้อมให้คนละหนึ่งชุดนะคะ ก็คือสีเทียนค่ะ จากนั้นนะคะ อุปกรณ์ครบถ้วนแล้วครูอ้อมนะก็จะนำใบงานนะคะ กับสีเทียนมาระบายหน้าตาสิงโตตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะ ว่าอยากได้สิงโตหน้าตาสีอะไรนะคะ ระบายไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นครูอ้อมนะคะ จะนำกระดาษสีส้มนี่กระดาษสีส้มโดยครูอ้อมติดกาวสองหน้าบางไว้นะคะ เด็กๆก็แกะกาวสีหน้าบางกาวสองหน้าบางตรงนี้นะ ออกจากตรงนี้นะคะ แล้วก็นำมาติดในใบงานนี่เลยมาติดเหมือนที่ครูอ้อมทำไว้รอแล้วนะ นี่ติดไว้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นขนของสิงโตเจ้าป่า ถ้าเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆบันทึกวิดีโอหรือว่าบันทึกรูปภาพนะคะ ส่งเข้ามายังไลน์กลุ่มห้องครูอ้อมด้วยนะครูอ้อมรอดูผลงานเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้กิจกรรมสิงโตเจ้าป่าก็มีเพียงเท่านี้ วันนี้ครูอ้อมขอลาไปก่อนพบกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ